skill 2ไม่มี mana ไม่พอโทษที เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ไม่งั้นไม่เกิดเลย สวยเพื่อนวิ่งไป เออ สวยครับ
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย ทำไมแอคเขาเล่นเข้มจังวะ อันนี้นะตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ทิ้งผมเลยเหรอ ไอ้ สัส มาแก้มือดิแอคมา ตัวนี้ก็ได้นี่เพื่อน โอ้ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
สวยดิว่ามันทำไมอ่ะ สับหัวมัน สวยเด้ เอาแล้วเน็ตกูเป็นอะไรตอนบวกเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
<laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแตก เฮ้ยโห โหแอค แอค <laughs> แอคเข้มเกิน ชิปเป่งละ
เต็มบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกกันไปเลย
แป๊บนึงเพื่อนขอ skill หนึ่งก่อน ชิปเป่งละ แตกว่ะเออ โอ้โห
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ยังโดนอยู่
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อย่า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  ขอบิงก่อนแล้วกัน
向こうにいる敵全部殺せば俺たち自由になれるのか。人類はまだ本当に敗北したわけじゃない。戦闘準備。
ชิปเป่งละ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สวยครับ สวยเด้
俺たちならできる。
ชิปเป่งละ
แหมมันจังหอมฉุย
เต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 โอ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้องไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ดี
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้โห
นี่ก็ตีจังเลย
โคตรหนัวทำไมมันบวกกันหนัวจังวะ
なんてのは実際大したことねえ。できる。いや、俺たちならできる。落ち着け。あの時とは違う。
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
สามที
กำลังขึ้น
สามทีแตกมีตัวนะมีตัวอยู่
戦闘準備。
เออ
狭い壁の中から出る。
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นโอ้ไม่รู้จัก
ตบกูยังลูก
มีอีกไหม
โอ้ย คนตายวะ <laughs> ได้ไป1,200โคตรรวย <laughs> โอ้โห โอ้โห ยูอ้าวยูโดนขัดแล้ว เออ มันโดนขัดไม่ได้นี่ว่าลืม โอ้ยฟินฟรีฟรีฟินฟอร์ฟันฟินโอ้โหฟินยิงไม่เข้า
あの時とは違う。人類はまだ本当に敗北した。
นี่ ไอ เด็กนี่มันรู้อะ เอามาก่อนดิ โอ้โหเกือบตาย
巨人なんてのは
เกือบตาย
大したことねえ。
สะท้อนแบบไม่เกรงใจแหละตีแบบไม่เกรงใจด้วย ตันดิไตตันดิไตตันดิโอ้โห โคตรโหตะดุโหดโอ้โห ของแท้ เราต้องมีอันนี้วะ มีเห็ด เตเตโอเค เอา
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า
สุลุยต่อเลยต่อผมมีของ สวยเด้ เด็กๆไปน้อง
ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ของหายโคตรไว แต่ว่ามันใส่ทุกอย่างไปแล้วอะ เหลือยูเพราะยูตัวยูมันตายไปแล้ว โอ้
มาแล้ว
เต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 อยู่โอ้แตก <laughs> ปั๊มตีเรา <laughs> ไอ้ตายนะ จะบ้าบอกกระมังพุทธังถ้วยถ้วยชาบถ้วยถ้วยเนี่ยนะ อุ้ย ชิปแล้ว มีหวานเอ้า ซิปเป่งแล้ว
あの時とは違う。
We are one.
いや、俺たちならできる。落ち着け。あの時とは違う。巨人なんてのは実際大したことね
โอ้ไม่รู้จัก
มาเปิดให้หน่อยครับ พี่ชาย
俺は自由を取り返すためなら力が湧いてくるんだ。
แล้ว ที่บอกตรง
โอ้มันยู
We are one.
เอาดิมีท้อนมีท้อนมีท้อน
巨人なんての
เจ็บจัดเลย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยเด็กๆไปน้อง นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เจ็บไปดิ
แล้วไงว่าของพี่หรือเปล่าฮะโอ้ไม่รู้จักมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
We are one.